บ้านนี่
โอ้ยฟ้า
ฮะ เอา
ตายดิตายดิ
เอา มันหยังล่ะคือลมบึ้มโลด
โอ้ยมันยางมาเนี่ย
ตายแม่มันหลดวะอยากตาย
เสื้อของโอ้
เครียดกำไรหกร้อยมันเครียด
<laughs>
สิบเจ็ดห้าร้อยหมด ปาดหน้าโลด
ได้กำไรหกร้อยเครียด
พันหนึ่ง
โอ้ย
พันหนึ่งยังอยู่
ซอยซอยซอย
ผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่ตัวผู้ ขายแล้วบ่ ฮัลโหลขายแล้ว <laughs> โอ้แขนดีบันยังตัวนี้ลุกขึ้นมานี่
ส่งกระเจ้าของพระยา
ไป
ไปไปมันมาล้มลงอีกนี่ แล้วดินี่
มันเจ็บขี้กันแล้วลมไหลเดียว
โอ้ย
บ่เป็นเสือกบ่
อยู่ดากมันบ่รู้
ตีได้แม่เนาะ
อย่าหักหางขายงัวเขาเจ้าลง มันบอก
<laughs> คมบอกคมว่า
แม่เนี่ยมัน
เขาขายเขาได้เหรอหอยป่าน
สิบหกหกร้อยครับ
โอ้ยมันได้ถือกสมพอมันนอนบ่งอง
ว่าขายปืนกับโมเมน
จะว่าขาย
โอ้ยบ้านผู้ขายบ่ได้ปืนบ่ได้ปืน
น้องเขาสุดยอดแล้ว
โอ้ยวานสิว่าจักเศร้านี่เว้ย สิบหก <laughs> ทีมงานว่าบุญ ซื้อหรือยังตัวนี้ ในห้าง ซื้อหรือยังนี่ ไม่รู้ ไม่รู้ของใคร เขาเจ้าขายหรือบ่ห้อยซุ่มนี่ ขายให้เบียดบ่
ขายให้เวียดผู้เรื่อง
เออ ถามมันคือว่าไม่รู้ <laughs> มันตัวบ่เออตัวเท่าไหร่เลย
นั่นน่ะเจ้าของเพิ่นย่างมา
นี่บ่
คุณนายผู้
นี่บ่ ขายแล้วบ่ครับนี่ซุ่มนี่ ขายให้เบียดบ่ ตัวเท่าไหร่เนี่ยแหละครับซ้ำนี่
ขายสองตัวมันหกหมื่นหกพันห้าร้อย
อืมหกหมื่นหก โอ้สามสิบสาม
ค่ะค่ะ
แต่ละตัวสองตัวเนาะ
สี่หมื่น
โอ้อยู่กองไม้น่ะสี่หมื่นนั่นบอกผู้วันซื้อ สูบยาทวนๆอยู่นั่น มันเฮาคูณมาบ่
จ้ะ
เออได้ดีเนาะ
จ้ะพ่อพ่อได้อยู่
บ่แม่นซื้อมาหมื่นกว่านึงบ่ตอนมันจ่อย <laughs> เอ้ผู้เฮ็ดเป็นมันได้กำไรดีตัวเอ้าโชคหมานครับผม ครับครับ โอ้สามหมื่น ตัวละประมาณสามหมื่นสามครับพี่น้อง ขุนมาครับ ใหญ่ครับ ตัวนอนอยู่นี่บ่เห็นหุ่นเพิ่นครับพี่น้อง ตัวนี้ว่าใหญ่แล้วตัวนั้นแห้งใหญ่พี่น้อง สี่หมื่นครับ โอ้คือ กลุ่มนี่คือกล้าซื้อแท้พี่น้อง ยาวครับตัวนี้พี่น้อง เออ ผู้เพิ่นซื้อ เขาถามเราว่าไม่รู้ว่าซั่น <laughs> หาทางก็ได้ <laughs> โอ้มันยาวเนาะตัวนี้เนาะ ครับ ยาวอาลาดเลยพี่น้องตัวนี้ได้สี่หมื่น ได้สร้างเบิ่งบ่ครับ น้ำ จักโลเกาะ เจ็ดร้อยกว่าโลเกือบแปด
เจ็ดร้อยแปดกิโล
เจ็ดร้อยโอ้เจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยแปดกิโลสี่หมื่นมาติ ครับ ขุนขุนอยู่ดนปานใด
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนอู้คือ คือใหญ่แฮงแต่
อาหารแน่นอน
อาหาร ซื้อเพิ่นบ่หรือเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองอ่ะ
เฮ็ดเองโอ้ยแต่สวรรค์เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อาหารก็เฮ็ดเอง ขุนสองเดือนกว่า พี่น้อง คือคักแท้ โอ้ผม เดี๋ยวสิไปคุยกับเพิ่นหลังไมค์อยู่พี่น้อง หาเพิ่นมี อาหารเด็ดหาเพิ่นปั่นเพิ่นแบ่งครับว่าเพิ่นอยู่ทางใด นั่งเอาเงินอยู่นำเวียดพุ่น เอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็ดร้อยแปดกิโลครับพี่น้อง สี่หมื่น อ่า บวกลบคูณหารมันถือกิโลละเท่าใดล่ะพี่น้อง เจ้าสิจูงไปใส่เหรอพ่อท่าน
เอาลูกมันไปขึ้นรถให้เขา
โอ้ขายแล้วลูกมันน่ะ หลายมาไหนล่ะขาย
ขายห้าพัน
สิบห้า อืม โอ้ย โอ้ <laughs> ว่าหมื่นห้าพี่น้อง ไปทางไหนเนาะนางหน่อยตัวนี้หมื่นห้าพี่น้อง อันงัวอ้วน อันงัวอ้วนก็เป็นคาอยู่เด้อพี่น้องนะนางหน่อย ขายให้ไผล่ะพ่อท่านนั่น
ขายโซเวียตครับ
โซเวียตจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้เวียดนาม
เวียดนาม <laughs> โอ้ย เจ้าเราเอาผมงง <laughs> โอ้เวียดก็เอาอยู่ตัวนี้
ไอ้โซเวียต
อันนี้ไปไสผู้นี่อันนี้ไอ <laughs> อ๋อ หัวผูเนาะพอสีแดงซ้ายขุน
สายขุนสายเลี้ยงครับ
ครับ ชาโลเล่สูงสิประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ครับแก่ๆว่าสิได้จักปีเนาะพอสีแดง
ว่าอยู่ประมาณสี่ปีเนี่ยแหละครับ
ครับอ่ะได้แก่เลยพี่น้อง เปิดเปิดอยู่ไหนครับพ่อนี่
เออยุด เศร้า เศร้าเอ็ดหาร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อ่ะราคาห้องเนาะพอสีแดงครับ
พอได้เฉย
ครับผู้ใดอยากได้ไปคุณ นี่ตัวเดียวป่ะ
มีตัวเดียวครับ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้าครับ
สองสองแปดเก้า
พอเสแดงของถือพ่อเจริญครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่าฝากพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ชาโลเล่น้ำพอสีแดงพี่น้อง เสือ
ว่ายังบ่ดีเลยเก้าพันหนึ่ง
ของผู้ใด โอ้ของห้อยอิน เพิ่นสิเอาอะไรพุ่นนี่
เพิ่นห้องเศร้าเอ็ด
อืม สิบแปดห้าร้อยบ่ ให้สิบแปดห้าร้อย
ครับที่เหลืออะไร
ครับห้อยวันให้ดีแล้วบ่ห้อยอิน
แม่นอยู่ครับมันหัด
น้อยน้อยวันอินน้อย
พอฮอดครับ
อันนี้น้องเพิ่นน้องไส้เพิ่น
<laughs> เพราะ ถาม ถามแต่ทีมงานผมถามเพิ่นแต่ว่าเป็นทีมงานห้อยอิน
ห่างน้อย
ครับ
ก็ว่าเจ็ด
เก้าพันเจ็ดเสี่ยว
สิฮอดกันแล้ว
หลอดหมื่นมาแล้ว โอ้ยหลอดสองหมื่นหลอดสอง
เก้าพันเจ็ดแล้วจังหน่อยมันก็ฮอดกันตัวละ
เก้าพันเจ็ดกับแปดห้าร้อย เหลืออยู่หน่อยนึง สาย ขุน
มันไปสองเทื่อสามเทื่อแล้ว มันยากเงินแล้วก็ใจอ่อน
เป็นบีบบ่
ให้ซื่อๆบ่
เป็นเล่มันครับ
เล่มัน เบิ่งจังไหนบีบกับเล่มันนี่
บีบเด้ตัวนั้นบีบของผมน่ะ
ตัวนั้นบ่
มีเลือดบีบ
อืม ครับ
มันเป็นเล่มันแม่สิเป็นเล่ลูก ก้อนเป็นหมามัน
นั่น
บ่
แม่เป็นมั่น
พ่อเป็นเล่
พ่อเป็นเล่เป็นเล่มั่น
เดาไว้งั้นละสองอย่าง
เออจังว่าผมกับ พยายามเบิ่งอยู่ว่าเล่มั่นกับ กับบีบมันต่างกันจังใด ปากบ่ ปากมันสิออก
เครื่องมันสิออกแดงนั่นตอนนั้นของแท้เลยบีบแท้เลย
ชมพู ปากมันสิออกชมพูตัวบีบนะพี่น้อง นี่ บีบของห้อยใช้นี่ ความแตกต่างระหว่าง ระหว่างเล่มั่นกับ บีบ นี่พี่น้อง บีบเล่บีบเล่บ่นี่ ครับ เล่บีบลูกผสมคือกันอันนี้พี่น้อง ตัวเท่าไหร่อันนี้ห้อยใช้
ซื้อวันเสาร์แปดครับซื้ออยู่นี่แหละ
โอ้ซื้อซื้อเสียเอาไปคุ้นบ่
ได้สายตาก็ว่างสั่นกันขายบ่ได้ก็คุณนะ
เออ
เล็บมันดีแจ้งครับ
มีมีผู้เอากับปล่อย
ครับ
ครับ เปิดอยู่เท่าไหร่เกาะ
สามหมื่นครับ
เปิดสามหมื่นเนาะ
หัวแก้วหัวผู้ดี
งัวแขวหกอายุก็สิประมาณสามปีกว่า
โอ้ยสี่ปีแล้วล่ะ ขึ้นไว้ได้งัวได้อยู่
ประมาณสี่ปีบ่สี่ปีกว่า
สี่ปี
ผมก็หลงแขวพี่น้อง <laughs> กันเบาเรื่องแขวมากก็ได้
ปีครึ่งประมาณนี้
สูงประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้อง
รีบผสมเลยนี่ละรีบ
ลูกผสมเลบีบ ครับ ผู้ใดอยากได้ไปคุณเอาสามหมื่นเท่าใดเกาะเปิด
สามหมื่นถ้วนครับ
สามหมื่นถ้วนเอา
ต่อได้อีกหน่อย
ครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
ครับ
หอยชัยบันม่วง
ครับ
ครับผมขอบคุณครับนี่ตัวเดียวบ่มื้อนี้
โอ้ยซื้อเพิ่นนี่ได้ตัวเดียวแล้ว
ครับ
หาซื้อบ่ได้
หาซื้อน้ำบ้านบ่ได้บ่หรือจังใด
น้ำบ้านก็บ่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว
อืมเขาเขาห้องแพงบ่
ของมันหายากแม่น
ครับ
เพิ่งเขาเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็บ่อยากขาย
เขาเจ้าก็เอาปล่อยกินหญ้ากินหยังซะก่อน
คือได้มักเขาเจ้ายังขายอันนั้น
ครับ มีหม่องเลี้ยงแล้ว
แม่น
เขาเจ้าอาจจะเลี้ยงไว้ให้มันอ้วนซะก่อนมั้ง
เขาเจ้าก็ขายตัวสองตัวบ่ได้ใส่
ครับ
เป็นจังซั่น
ครับอ่ะแล้วล่ะบ่ทางนี้
จัก
แล้วล่ะบ่นี่
ก็วันขาย
เสือ
ซื้อแล้วว่ะ
ซื้อและบ่
ก็วัน
เก้าพันห้า
เก้าพันสอง ครับเอา
ก็บอกผิดสองร้อยแล้ว
แล้ว
เอาเพิ่นว่ากันเก้าพันห้า
เสือครับ เกือบสองหมื่นครับพี่น้อง โอ้ ได้ดีไหมพี่น้องผมว่าตัวนี้ ตัวว่าเป็นยางใหญ่ครับพี่น้อง แต่มันได้ตั้นครับพี่น้อง หมื่นเก้าพันสองร้อยครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ดีได้ดีพี่น้องตัวนี้ เท่าไรละห้อยร้อยคุณ
ต้นห้องเก้าพันครับ
อืมห้องเก้าพัน โอ้พี่น้องเอา
เอามันกระสดกระใสได้ละเพราะขายก็ซุปนั่นอยู่ไร
นี่ ป้า
เอาไปเออผิวพรรณมันก็ดีกว่าอยู่
ปันม่วงคนกำลังเลี้ยงเจ้าเขาคุณนี่พี่น้อง ก็พ่อเขาคุณแล้วพี่น้องแต่ได้รอดหมื่น
มันขาไปได้บ่หลายมือแล้วได้ อยู่น้ำกำนันแล้วบาท เอากันเดียวไอ้ แปดพันห้าพ่อ
อืม
พ่อจะบอกว่า
เอาแปดพันห้า
เอา
แปดพันก็ขาย
ขายพันร้อย
ขายเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
พันห้า
ฮะ
พันห้าครับ
สิบเอ็ดเอ้ยหมื่นห้า
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ให้เวียดบ่
บ่แท้แท้ให้เคียงบ้านเฮาครับ
อืมครับเอาเอาเอาหมันเนาะ
ครับผมครับ
ครับ สายคุณสายโค้งครับแปดพันก็ขายเพิ่นว่าตัวนี้ เท่าไรละป๋าคมนี่
โอ้ยว่าจะได้สิบเอ็ดมันทำบ่ได้อันยาเจ้านาย
เออเขามาให้ตลอดหมื่นบ่ป๋า
เอออยากเว้าคือเจ้าหั่นล่ะค่อยทำบ่ขาย
<laughs> เขา
ลูกมันน่ะสี่พันเพิ่นสิเอาอยู่นี่ค่อยเพิ่นให้สามพันอ่ะ
ก็เลยบ่ขาย ครับ
บ่ขาย
ลูกมันน่ะบ่ให้สามพัน
หลายคนเสือกซื้ออยู่สามพันค่อยทำบ่ขายอยากขายทั้งแม่ทั้งลูก
เอออยากอยากถอดไปแต่ลูกเนาะพ่อเนาะมันสิไม่ค้าแม่มันนี่ล่ะ หัวมันหน่อยครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งไป ตามสถานการณ์นี่ล่ะพี่น้องช่วงเกี่ยวข้าวครับพี่น้องเขากำลังเกี่ยวข้าวเร่งๆส่วนหนึ่งก็เกี่ยวแล้วแล้วก็ตากครับกำลังตากอยู่ ฟ้าฝนก็จักมันหยังพี่น้อง หลีกเด้อห้อยฟ้าเอ้ยมันผามันนั่นเด้อนั่นแตกสะเด้อนั่น <laughs> เออเอาไปหยังล่ะอันนี้น้อยๆนี่ จักพันละนี่
ซื้อน้ำเพิ่นสามพันเจ็ดครับ
โอ้ยมันก็พอซื้อแล้ว ส่วนสิเลี้ยงว่าใหญ่ปานนี้ <laughs> โอ้ได้การผู้น้อย อ่ะ เขาก็มง น้อยๆพี่น้องแต่ว่างัวนี่ บางคักแล้วพี่น้องเอ้ยหมานบ่ครับมื้อนี้
หวานอยู่จ้า
ครับอ่ะ ในห้างเพิ่นกำลังคุยกันอยู่อันนี้หมานบ่ห้อยมัมห้อยนภา
บ่พอได้เจียวพอได้ซื้อไข่เหรอครับ
พอได้ปนครับครับ
ไปครับ
โอ้เห็นงัวงามสองตัวนี่ของไผน้อนี่น้อ เบิ่งกันนะ ของผู้ใดพ่อเก่ง ตัวจับอยู่นี่ของพ่อเก่งแม่นาง สูงประมาณร้อยสี่สิบมีบวกครับโอ้ร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องตัวนี้ แดงแดงครับ องศางดีๆเนื้อตัวเกลี้ยงๆ
หาร้อยยังว่ามีคนซื้ออยู่
ห้องห้องเท่าไหร่พ่อ
สิบหกหาร้อยมาบอก
สิบหกห้าร้อย เขามันยังให้ถือก็หันอยู่ โอ้ยเป็นยังไงน้องงัวเลี้ยงช่วงนี้พี่น้องเอ้ย สมพ่อพี่น้องเขาบ่จะขายออกดอกงัวเลี้ยงมันถือครับ เครื่องดำพี่น้อง ครับที่พร้อมทับพร้อมสมแล้วล่ะ สิบหกห้าร้อย
ครับ มองเสียเงินสิบหกห้าร้อย
ครับเออห้ามเยี่ยมห้ามประกันผมก็ว่ามันถือแล้วพี่น้องเปิดมาก็ได้
โคตรแล้วถือ
ครับ
ขันตะจีนก็
พี่พ่อจะเอาเท่าไหร่ครับ
สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย
ครับผม
ให้เท่าไหร่
พันเนี่ยวะ
ให้เท่าไหร่ป่านั่นสิบสี่
สี่พันละ
สี่พันละ
ขายสี่พันห้าเลย
อืม
เจ้าข้างหลังคามันมันจะไก่ได้ฝนมาจะไก่ครับ
บ่ได้หน่อยเด้อพี่น้อง สิบหก เลี้ยงก็ได้ ขุนก็ได้
สี่พัน สี่พัน
โอ้ยคันมันงัวพี่น้องอยู่ในคอกพี่น้องสิขายอยู่บ่ สิบสี่สิบห้าพี่น้องปานนี้ อนาคตมันยังไปได้อีกอยู่พี่น้องให้ลูกให้เต้าได้ หลายตัวอยู่นี่
สองร้อยสี่สอง เอาหาร้อยเอาจบ
สิบสี่ห้าร้อย
พูดได้ผมไปพูดได้พูดได้ไก่อยู่ได้อุดรเอาใกล้ๆกันนึงได้ใกล้ๆกันไม่ใช่ไกลใกล้ๆนี่นี่นี่
ใกล้ก็
นี่ผมไปอุดรหมดเลยนี่
แต่ว่า มันขาดทุนนี่พอกันว่าขาดทุน
สี่พันห้าจบ
บ่ได้
เอา
บ่ได้
นั่น
คันได้ขายไว้วันยัง
ครับ
เพิ่นรถ
ครับบ่ว่าไผล่ะ <laughs> ครับ
ได้ดึงแขนไว้
แกเมื่อมันกันนักรถนี่พอเอง
มันเวียนอยู่แต่ว่าขาดทุนยายสีดาเรื่องของมัน
อ่ามันจะบ่ได้มาอีกเด้อบัดนี้
ดูเห็นหน้ากัน
<laughs>
ตัวอะไร
ไปซื้ออยู่ ไปเบิ่งดี แม่เทียบเชือกแล้ว
ถอยแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
อ๋อสิบหกห้าร้อยเนาะโอเคเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งหกศูนย์เก้า
หนึ่งหกศูนย์เก้า ก็เก่ง
ครับ
เอาใจโซ่คือจะ ขายตัว
ให้เขาได้ปะอ๋อ
ฮะ
เอาเอา เบิ่งงัวสิบหกห้าร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังมาให้กันอยู่สิบสี่ห้าร้อยพี่น้อง เอาบ่ว่าล่ะเพิ่นเอาเอาไปปล่อยต่อครับพี่น้อง ครับเพิ่นก็อยากเอาไปหากำไร
ขาดทุน
ครับพอเก่งมันปล่อยบ่ได้มันบ่ได้อิหยัง สำหรับผู้เลี้ยงนี่ผมก็ว่ามันถืออยู่พี่น้องผู้สิเอาไปเลี้ยงไปเฮ็ด เอ่อแม่พันธุ์แม่บอกก็ได้อยู่พี่น้องปานนี้ ฝากพี่น้องครับผม พวกตำนี้อิหยังบ่มีอิหยังเนาะพอเก่งเนาะครับครับอ่ะประกันตำนี้ให้ครับผม ทางสิรอดคือทางเดียวครับพี่น้อง คือต้องเลี้ยงงัวให้มันอ้วนพี่น้องเอ้ย อ่าทางรอดทางรอดเกษตรกรต่อไปนี้พี่น้อง ถ้าบ่ซั่นกัน เสาเลี้ยงพี่น้อง เว้ากันตรงๆสิแหล้วเพราะว่า เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปเสียเวลาซื้อพี่น้องบ่พอสิได้หยัง แต่สิเลี้ยงก็เลี้ยงให้มันอ้วนครับพี่น้อง เออ เลี้ยงให้มันอ้วนขายให้เวียดพี่น้องเอา เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ทั้งสนามกุลคำกะ ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ